สวัสดีครับ PandaMan ครับ วันนี้ผมมีคำถามง่ายๆ 1 ข้อ แต่เป็นคำถามที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปทั้งชีวิตได้เลย ถ้าคุณตอบได้ไม่ชัดเจน คุณอาจกำลังถูกดูดเงินอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว ทำไมยิ่งคุณทำงานหนัก ยิ่งประหยัดมากขึ้น คุณกลับรู้สึกว่าคุณจนลงเรื่อยๆ ทั้งที่ตัวเลขเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นทุกปี คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ไม่ว่าเก็บเงินเท่าไหร่ทำไมมันไม่เคยพอ หรือเก็บมากเท่าไหร่ก็เหมือนกำลังถือก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลายอยู่ในมือ ความจริงคือ คุณกำลังอยู่ในเกมที่ถูกออกแบบมาให้คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่น และวันนี้ผมจะพาคุณออกจากกับดักนั้นแบบหมดเปลือก นี่คือ 3 ความจริงโหดๆที่คนรวยรู้ แต่คุณไม่เคยถูกสอน ความจริงข้อที่ 1 เงินเฟ้อคือภาษีลับที่ปล้นเงินคุณช้าๆ ข้อแรก เงินในบัญชีคุณกำลังละลายช้าๆ แบบไอศกรีมหน้าร้อนครับ เงินเฟ้อคือภาษีลับที่ไม่เคยประกาศ แต่บังคับให้ทุกคนต้องจ่าย ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ขยันแค่ไหน ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณจะแพ้เสมอ คุณมีเงิน 10,000 บาทวันนี้ ปีหน้าอาจเหลือมูลค่าจริงๆ แค่ 9,500 บาท แต่คุณยังคิดว่าตัวเองเก็บเงินเก่งอยู่ ทั้งที่ความเป็นจริงคือ คุณกำลังโดนปล้นแบบถูกกฎหมาย มันช้า มันเนียน และมันโหดสุดๆ เงินเฟ้อไม่เคยหยุดพัก มันกัดกินทุกอย่างที่คุณเก็บ มันทำลายความพยายามของคุณ และมันแค่รอให้คุณไม่รู้เท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรผิดเลย แค่เก็บเงินแบบที่พ่อแม่คุณเคยสอน คุณก็แพ้แล้วครับ เกมนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้คนที่ไม่รู้เสียเปรียบตลอดชีวิต ความจริงข้อที่ 2 ดอกเบี้ยทบต้น ถ้าคุณไม่ใช้ มันจะใช้คุณ ดอกเบี้ยทบต้นคือพลังที่ทรงพลังที่สุดในโลกการเงิน แต่มันไม่ทำงานให้ทุกคน มันทำงานให้คนที่เข้าใจมันเท่านั้น ถ้าคุณฝากเงินธนาคารแล้วได้นิดเดียว แต่ธนาคารเอาเงินคุณไปหมุนได้เป็น 10 เท่า นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเงินของคุณกำลังทำงานให้คนอื่น ไม่ใช่ให้คุณ คุณทำงาน 8 ชั่วโมง แต่เงินของคุณกำลังทำงานให้คนอื่น 24 ชั่วโมง และคุณรู้ไหมว่าอะไรโหดที่สุด เงินจำนวนเดียวกัน ถ้าอยู่ในมือคนที่เข้าใจวิธีให้มันโต มันจะขยายตัวแบบระเบิด แต่ถ้าอยู่ในมือคนที่แค่เก็บเฉยๆ มันจะนิ่ง เหี่ยว และแพ้เงินเฟ้อแบบช่วยไม่ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมช่องว่างความรวยถึงกว้างขึ้นทุกปี เพราะคนบางกลุ่มใช้เงินเป็นทหาร แต่บางกลุ่มใช้เงินเป็นศพ วางไว้เฉยๆ ไม่ไปไหน ไม่ทำอะไร ไม่เติบโต 3. ความจริงข้อที่ 3 เงินเยอะในบัญชีคือการพลาดโอกาสแบบโง่ๆมาถึงความจริงข้อที่ 3 เงินเยอะในบัญชีไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่มันทำให้คุณพลาดโอกาสแบบโง่ๆคนส่วนใหญ่ภูมิใจมากที่มีเงินสดกองใหญ่ในบัญชี เพราะรู้สึกปลอดภัย ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ความปลอดภัยแบบนี้คือภาพลวงตา เพราะเงินก้อนนั้นกำลังถูกเงินเฟ้อรุมกระทืบทุกวัน คุณมีเงิน แต่คุณไม่มีการเติบโต ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกการเงิน ไม่ใช่การลงทุน แต่คือการไม่ลงทุนเลย คุณกำลังวางเงินชีวิตทั้งหมดไว้ที่จุดเดียว ไม่ใช้ ไม่พัฒนา ไม่ออกไปสร้างมูลค่าอะไรเพิ่ม แล้วคุณหวังว่ามันจะรวยขึ้นได้ยังไง คนที่เข้าใจเรื่องนี้จะแบ่งเงินออกเป็น2กองชัดเจน กองหนึ่งคือเงินเพื่อความอยู่รอด อีกกองคือเงินที่ต้องเติบโต แต่คนที่ไม่รู้มักเอาเงินทั้งหมดกองรวมกัน แล้วปล่อยให้ตายช้าๆ ในบัญชีออมทรัพย์ คุณรู้ไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการใช้เงินแบบคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังแพ้ระบบ คนที่ไม่เคยศึกษาเรื่องการเงิน ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกบีบ กำลังกักขังตัวเองไว้ในกรอบของความจนแบบไม่รู้ตัว สรุปง่ายๆให้จำขึ้นใจวันนี้เลย เงินเฟ้อกำลังกินเงินของคุณ ดอกเบี้ยทบต้นกำลังทำงานให้คนอื่น และเงินที่คุณเก็บไว้เฉยๆกำลังเสียโอกาสทุกวินาที ถ้าคุณอยากชนะเกมนี้ คุณต้องหยุดมองเงินแบบคนเก่า และเริ่มมองแบบคนที่จะกลายเป็นเศรษฐี คุณต้องให้เงินทำงานให้คุณ ใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นให้กลับมาทำงานฝั่งคุณแทน ต้องเลิกฝากเงินไว้เฉยๆ แล้วเริ่มให้มันเติบโตอย่างถูกวิธีตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ และถ้าคุณอยากรู้ว่าควรเริ่มยังไง ใช้วิธีการลงทุนแบบไหนดี ลงทุนแบบไหนปลอดภัยกว่า ชนะเงินเฟ้อได้ยังไง และมีอะไรอีกที่คนรวยรู้ แต่คุณไม่เคยรู้มาก่อน กด Subscribe ช่อง PandaMan แล้วกดกระดิ่งไว้เลย เพราะคลิปต่อไปผมจะเปิดความจริงอีกด้าน ที่อาจทำให้คุณไม่อยากกลับไปออมเงินแบบเดิมอีกต่อไป นี่คือ PandaMan ครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ